ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาย้อนเวลารีวิวกัน เอาเกมเก่ามาเล่นใหม่นั่นเอง ตอนที่ 11 นะคะ ที่สุดแล้วของสงครามเหล็กไหล Super Robot Wars Z หรือว่า Super Robot Wars Z 1-3 โอ้โห ชอบมาก PlayStation 2 PSP PS Vita ปี 2008 ถึง 2014 ค่ะ ส่วนตัวเก่าลัดนะคะ ก็จะชอบเล่นซีรีส์ Super Robot War มากๆนะคะ แล้วก็ถามว่า Super Robot War สำหรับเกาลัดแล้วภาคไหนเป็นภาคที่ดีที่สุดนะคะ เกาลัดเนี่ยยกให้เป็นภาค Z หรือภาค C เนี่ยค่ะ ทั้งซีรีส์เนี่ยมันเวอร์วังอลังการออกมาแบบเยอะแยะมากมายจัดเต็มเวอร์วังมากๆจริงๆค่ะ Super Robot Wars Z นะคะ ก็เป็นมหากาพย์ซีรีส์ที่ดีที่สุดสำหรับเกาลัดเลยค่ะ แล้วก็ยังเป็นซีรีส์ที่มันยาวมากๆ ยาวที่สุดในตระกูลของ Super Robot ด้วยนะคะ คือมันใช้เวลากิน คือการดำเนินเรื่องทั้งหมดเนี่ย ตั้งแต่ต้นยันจบเนี่ย กินเวลาทั้งหมด 7 ปี 7 ปี ตั้งแต่ 2008 ถึง 2014 กับเครื่องเล่น 3 เจนนะคะ ตอนนั้นก็จะเป็น PS2 PSP PST แล้วก็กับ PS Vita ด้วยนะคะ โดยในการเล่นเนี่ยทั้งหมดเนี่ย 6 แผ่น 6 แผ่น <laughs> ก็จะแบ่งเป็น Super Robot Wars Z นะคะ ที่เป็นปฐมบทของมหากาพย์ครั้งนี้นะ ก็จะมีตัวเอก 2 คนให้เลือกเล่น แล้วก็ Super Robot Wars Z Special Disc นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวเสริมของภาคแรกนะ แล้วก็ใช้การเล่นแบ่งเป็นแบบบทๆอ่ะ ตอนหนึ่งบทเนี่ยก็จะมี 5-10 ฉาก ฉาก Z1 ก็คือ C1 นะคะ ก็จะอยู่บนเครื่อง PlayStation 2 ฉาก Z2 หรือ C2 เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 2 ภาค ก็จะมีภาคต้นแล้วก็ภาคจบนะ แล้วก็ลดตัวเอกเนี่ยเหลือเพียงคนเดียวเท่านั้นเองนะ แล้วก็เป็นการเล่นบนเครื่อง PSP Super Robot War Z3 หรือ C3 นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ภาค ภาคต้นแล้วก็ภาคจบอีกเช่นกันค่ะ แล้วก็มีตัวเอกคนเดียวนะคะ ตัวเอกทั้ง 3 คนเนี่ยจาก 2 ภาคที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะมีการกลับมาแล้วก็เข้าร่วมกับศึกสงครามครั้งสุดท้ายด้วย โอ้โห มันอลังการมากๆเลยอะบนเครื่อง PlayStation 3 แล้วก็ PS Vita ค่ะ ระบบการเล่นนะแล้วก็คำสั่งโดยหลักๆของ Super Robot War ภาค 4 หรือภาค Z เนี่ยมันก็เหมือนเดิมอะค่ะกับพวก Super Robot War ปกติทั่วไป แต่เป็นระบบทีมแบบ3 unit นะคะต่อ1ทีมในภาคแรกแล้วก็ลดเป็น2 unit ต่อทีมในภาคที่2และ3นั่นเอง ส่วนของหุ่นยนต์เด่นๆนะคะที่มีในซีรีส์มีจากแบบคือเยอะมากๆอะค่ะมีทั้งแบบโอ้โหหลายเรื่องมากๆนะเกนไลเซอร์ไปจนถึงกุเลนลากันนะคะแต่ก็มีการแบบว่าสไตล์ของเขาคือถอดตัวนั้นเข้าใส่ตัวนี้คือถอดเข้าถอดออกใส่เข้าออกสลับกันไปมาในบางภาคค่ะ จุดเด่นที่สำคัญของภาคนี้นะคะก็คือระบบการเล่นเนี่ย ลื่นมากแล้วก็เร็วมากค่ะแล้วก็รวมไปถึงการใส่ค่าพลังจิตทีเดียวพร้อมกันไปทีเดียวเลยใส่มันทีเดียวเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ย นะทำให้ไม่ต้องมาแบบ นั่งกดทีละครั้งทีละครั้งคือเหนื่อยอ่ะกรณีที่เราจะใช้พลังจิตหลายๆคนคือหลายๆอันพร้อมกันน่ะพูดผิดหลายๆอันพร้อมกันน่ะ คือแบบ ระบบมันแบบ คือระบบ Data Link ที่ลิงก์ระหว่างภาคเช่นการลิงก์ระหว่าง Z2 ภาคต้นแล้วก็ภาคจบนะคะก็โดยการนำเอา save ที่จบในภาคต้นเนี่ยเขาสามารถที่จะ port มาเล่นต่อได้เลยด้วยนะในภาคจบแล้วนะคะก็จะได้ค่าความสามารถของนักบินแล้วก็เงินเริ่มต้นต่อจากของเดิมจาก Super Robot Wars 4แล้วก็ในมุมของกอลัสเนี่ยถือว่าแบบ สุดยอดคือมันสุดแล้วอะคือทำได้แบบสมบูรณ์มากๆในการเล่นแล้วหุ่นก็เยอะมากหุ่นมีหลายแบบแตกต่างกันในการใช้คือใช้งานคือมันเยอะมากๆจริงๆอะค่ะแล้วการเล่นมันก็ยังเร็วลื่นไหลแล้วเร็วมากๆแล้วสนุกค่ะแล้ว interface ก็ยังสวยด้วยการเล่นแบบทีม2คนด้วยนะคะแล้วก็ส่วนตัวเกาลัดนะ ว่าการลงทีม4ใน Alpha หรือแบบทีม3ใน Z1 อ่ะจนถึงวันนี้ภาคใหม่ๆอ่ะอย่าง VXT อย่างเงี้ยเกาลัดว่าก็ยังสู้ภาคนี้ไม่ได้คือภาคเนี้ยคือสนุกสุดแล้วก็แบบมันเยอะอ่ะ <laughs> มันมีหุ่นตั้งแต่แบบยุคแบบโอ้โหมีกุเลนละกันมีแบบยุคอดีตมาแล้วก็ไล่มาแบบคือมันเยอะมากๆแล้วมันมีหลายภาคมากอะค่ะนะคะแล้วมันเหมือนกับ มันตื่นตาตื่นใจอ่ะ มันเล่นแล้วมันรู้สึกโอ้โหแบบตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยมันก็จะตื่นตาตื่นใจสำหรับภาคนี้นะซีรีส์ Super Robot Wars Z เนี่ย Z1 ถึง 3เนี่ยให้ไปเลยเต็มแบบ10เต็ม10อ่ะคือมันสุดจริงๆอ่ะคือมันต้องมีแบบ คือสัก10 20ตัวที่คุณรู้จักอ่ะถ้าใครชอบหุ่นยนต์เนี่ยเราเล่นนี่คือจะต้องแบบ ตื่นตาตื่นใจอ่ะมากๆค่ะนะคะ10เต็ม10เลยค่ะคือภาคเนี้ยซีรีส์ของมันใน Z3 1 2 3เนี่ยมันคือที่สุดแล้วนะ นะคะมันคือที่สุดของสงครามเหล็กไหลจริงๆนะคะแล้วก็เป็นไปได้เนี่ยขอ remaster ได้ไหมลง Play 5 หรือ Nintendo Switch ก็ได้จริงๆคืออยากให้ comeback กลับมาเพราะว่ามันมีเยอะมากอะตัวแบบ มันเยอะจริงๆเยอะแล้วมันแบบตื่นตาตื่นใจไงอย่างภาคใหม่ๆอ่ะคือมันโดนถอดออกไปแล้วก็มีตัวใหม่เราอาจจะไม่รู้จักหรือว่าแบบตัวละครมันน้อยมากอะถ้าเทียบกับภาคก่อนๆซึ่งภาค Z เนี่ยคือแบบ เต็มอะคือมีเต็มจัดเต็มมาเต็มแบบ เต็มแน่นแบบอีเวิงอีวานมาหมดคือแบบโอ้โหแบบเล่นแล้วมันตื่นตาตื่นใจจริงๆอะค่ะ Super Robot Wars Z เนี่ยก็ cast มันให้จบทุกภาค cast มันจนจบทุกภาคสมบูรณ์ เที่ยงคืนทุกวัน ใครที่สนใจก็เข้ามาดูได้นะคะในช่องเกาลัดนี่แหละเกาลัดเนี่ยจะ cast Super Robot War นะคะในช่วงเวลาประมาณหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปจนถึงประมาณตี 2นะเกือบทุกวันนะถ้าไม่ติดอะไรก็จะบอกไว้ก่อนแล้วก็เล่นเนี่ยเกือบทุกวันนั่นเองก็จะเห็นเกมเล่นเกมเดินช่องแต่ตอนช่วงนี้ก็คือจะเล่น Super Robot นั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วครั้งหน้าจะเอาอะไรมาโม้มาเมาส์ มาเล่าให้ฟังก็อย่าลืมติดตามกันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ